สวัสดีนะครับขณะนี้ทุกท่านอยู่กับ EF Talk Channel นะครับใน part สุดท้ายนะครับคำแนะนำ6ข้อนะครับ ที่พี่ๆตำรวจนะครับแนะนำน้องๆตำรวจใหม่นะครับ มากันที่นะครับ ข้อแรกนะครับกรุ๊ปไลน์นะครับกรุ๊ปไลน์นะครับกรุ๊ปไลน์รุ่นนะครับปกตินะครับที่น้องๆอบรมเสร็จนะครับกรุ๊ปไลน์นะครับจะยังได้ใช้หรือมีประโยชน์นะครับเวลามีเรื่องปรึกต่างๆที่ปรึกษากันนะครับขอความช่วยเหลือนะครับถามข้อกฎหมายนะครับ เวลามีเรื่องอย่างกรณีเราไม่รู้นะครับว่าเราจับต่างด้าวทำไงนะครับจับต่างด้าว หรือบางทีเราไม่ได้นั่งหน้าคอมนะครับอยากให้เพื่อนค้นหมายจับหรือค้นต่างๆที่มันค้นผ่านมือถือไม่ได้ในขณะนั้นนะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับควรที่จะมีการ โน้ตนะครับทำ list รายชื่อนะครับตำแหน่งแล้วก็เบอร์โทรไว้ติดต่อนะครับอัปเดตนะครับเผื่อกรณีเพื่อนๆไปตามหลายที่นะครับมันก็จะเป็น connection ของเรานะครับ อย่างถ้าเพื่อนเราไปอยู่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวต่างๆเราก็จะได้ถามได้เผื่ออยากไปต่างประเทศอย่างนี้ต้องทำเอกสารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นข้อแรกนะครับควรมีรายรุ่นไว้นะครับต่อมานะครับแฟ้มจัดเก็บเอกสารส่วนตัวนะครับ แฟ้มนี้นะครับสำคัญมากเพราะว่า ตำรวจเราเนี่ยย้ายบ่อยนะครับย้ายบ่อยหรือมีการขอเอกสารบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งแต่งตั้งนะครับตัวนี้นะครับไว้ทำเวลายศขึ้นนะครับก็ต้องใช้นะครับรูปนะครับรูปอาจจะเป็นทั้งเครื่องแบบ ต่างๆรูปหน้าตรงนะครับก็ใช้นะครับประกอบการสมัครต่างๆนะครับเผื่อบางคนอยากไปเรียนต่อนะครับต่างๆหรือสมัครสอบนายร้อย หรือสมัครสอบต่างๆขอทุนต่างๆก็ต้องใช้รูปนะครับประกาศนียบัตรนะครับหลักสูตรอบรมนะครับ ตัวนี้นะครับไว้ใช้เป็นแฟ้มผลงานนะครับหรือไว้ลงกพ.7นะครับหรือบางทีไว้ขอทุนก็ได้นะครับไว้เป็น พอร์ตของตัวเองเวลาไปนำเสนอต่างๆนะครับเอกสารส่วนตัวเอ้ยบัตรประจำตัวไม่ใช่ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านต่างๆนะครับถ่ายไว้กพ.7นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าต้องใช้บ่อยๆนะครับแนะนำสแกน PDF ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปถ่ายบ่อยๆนะครับก็สแกนทีเดียว เวลาจะใช้ก็ปริ้นออกมานะครับถ้าบางทีไปถอดใส่บางทีมันก็ยุ่งยากนะครับสแกน PDF ไว้ก็จบนะครับใบภาษีพวกนี้นะครับ การวางแผนชีวิตนะครับตัวนี้นะครับพี่ๆหลายท่านแนะนำมานะครับจากประสบการณ์ของท่านนะครับการตั้งเป้าหมายการเงินสุขภาพและครอบครัวนะครับเดี๋ยวจะขยายนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างแรกนะครับที่แนะนำมานะครับคือ Bullet Journal นะครับหรือ Bujo นะครับ ก็อยากให้ไปค้นนะครับค้นดูนะว่าวิธีใช้มันยังไงนะก็คล้ายๆเขียนไดอารี่แต่ว่าวิธีมันจะแปลกใหม่นะครับแล้วก็ดีกว่าเยอะนะครับ แนะนำนะครับบันทึกข้อผิดพลาดนะครับอย่าให้ผิดซ้ำนะครับซึ่งตัวแอดมินเนี่ย พลาดบ่อยนะครับอย่าง บางทีมันลืมวันเข้าเวรนะครับเราไม่ได้โน้ตไว้ในปฏิทินหรือสมุดบันทึกนะครับลืมวันเข้าเวรนะครับนาฬิกาปลุกไม่ดังอันนี้ fail มากนะครับ fail มากตั้งนาฬิกาปลุกไว้ดีๆสรุปนาฬิกาปลุกไม่ดังนะครับเกือบซวยนะครับวันนั้นเกือบซวยมากนะครับ มันมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะครับดังนั้นไดอารี่นะครับหรือ Bullet Journal นะครับจะช่วยเราได้มากนะครับแล้วก็เป็นการทบทวนชีวิตนะครับว่าชีวิตเราที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับเรื่องที่2นะครับ วางแผนเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยอยากแนะนำนะครับช่อง The Money Coach นะครับค้นว่า The Money Coach นะครับแล้วก็เลือกหัวข้อที่เราสนใจอาจจะเป็นเรื่องการศึกษา วางแผนการเงินนะครับเรื่องหุ้นการลงทุนต่างๆก็ได้นะครับ ตำรวจเรานะครับ ฆ่าตัวตายเพราะเรื่องหนี้สินเยอะนะครับก็มีเยอะมากนะครับมีเยอะมากนะครับแล้วก็สิทธิพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบขเนี่ยบางทีมันก็มีตัวหนังฟรีนะครับใครชอบดูหนังก็ควรจะรู้ไว้นะครับตัวหนังฟรีหนังสือลดราคานะครับร้านอาหารต่างๆนะครับที่มีส่วนลดนะครับฌาปนกิจนะครับตัวนี้ฌาปนกิจนะครับก็คือเงินค่าทำศพนะครับ ถ้า เรานะครับไม่ได้ทำภายใน5ปีนะครับก็คือภายใน5ปีเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าปีที่6เนี่ย มันจะยุ่งยากนะครับมันจะทำเรื่องยุ่งยาก บางคนนะครับอย่างผมเนี่ย คิดว่า5ปีเนี่ยยังไงก็ โอเครอดแน่นอนนะครับไปทำรู้สึกว่าจะไปทำ ประมาณ2เดือนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะครบ5ปีนะครับ ก็มองว่าประหยัดเงินได้เยอะนะครับแต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งก็มีความเสี่ยงระหว่างทางนะครับถ้าไม่ตายก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าตายก็จบนะครับ สหกรณ์นะครับตัวนี้นะครับศึกษาไว้นะครับ เวลาใครจะกู้นะครับบางคนไม่กู้นะครับแต่ศึกษาเรื่องฝากหุ้นไว้นะครับแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเรียนจบนะครับเรียนจบแต่งงานต่างๆนะครับการศึกษาบุตรต่างๆขอทุนให้บุตรนะครับตัวนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าสิทธินะครับหรือว่าเงินสมนาคุณจากสหกรณ์นะควรจะศึกษาไว้นะครับ การรักษาพยาบาลนะครับรักษาพยาบาลวางแผนให้ดีนะครับบางคนอาจจะทำประกันหรือไม่ทำประกันก็ศึกษาเรื่องจ่ายตรงไว้นะครับว่ากรณีไหนควรจะจ่ายตรงไม่จ่ายตรงนะครับหรือบางคนครอบครัวป่วยนะครับ อยากจะจ่ายตรงควรทำยังไงนะครับควรรู้ไว้นะครับเรื่องรักษาพยาบาลสำคัญมากนะครับ ส่วนตัวแอดมินแนะนำนะครับระวังเรื่องการให้ยืมเงินและการค้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างยิ่งเน้นๆเลยนะครับว่าเรื่อง ยืมเงินและการค้ำให้ระวังนะครับเพราะว่าจะเสียเพื่อนนะครับแล้วก็ลำบากเหมือนชะนอกติดหลังนะครับ เรื่องการค้ำเนี่ยเหมือนแบบเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะครับแต่ว่าเวลาเขาหนีหรือเดือดร้อนเขาก็มาบี้เรานะครับ ต่อมานะครับเรื่องสุขภาพนะครับอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับตำรวจเรามีเรื่องปัญหากับสุขภาพกันเยอะนะครับดังนั้นควรวางแผนสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลานอนนะครับ ถ้าเรานอนแบบบางทีเรานอนกลางวันเนี่ยเราก็ควรวางแผนการนอนให้ถูกต้องตามหลักนะครับ แล้วก็การทานอาหารพวกเนี้ยการสูบบุหรี่ออกกำลังกายอาหารเนี่ยควรจะ ให้นะครับ ให้สมดุลนะครับตำรวจ เราก็ฆ่าตัวตายเพราะเรื่องโรคประจำตัวเยอะนะครับเพราะว่าบางคนเป็นโรคประจำตัวเรื้อรังมันก็ทรมานใช่ไหมครับจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้จะเที่ยวก็ไม่ได้นะครับ เราตั้งเป้านะครับว่าเราจะเกษียณอย่างมีความสุขนะครับเดินไปเที่ยวโดยไม่ต้องนั่งรถเข็นได้นะครับ ต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับที่ต้องระวังนะครับ เรื่องครอบครัวนะครับตำรวจเรามีปัญหาเรื่องมือที่3เยอะนะครับถ้าใครไปดูในเพจครอบครัวตำรวจหรือเกี่ยวกับอะไรกับ เกี่ยวกับแม่บ้านตำรวจนะครับก็จะมีคนเข้าไประบายเรื่องแฟนมีชู้มีกิ๊กเยอะมากนะครับหรือบางทีตำรวจเราก็ไปอธิบายว่า เราอยู่ไกลนะครับแฟนอยู่บ้านนะครับก็ไปมีกิ๊กนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับ ส่วนตัวแอดมินนะครับก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านความรักนะครับแต่ว่าอยากจะ พยายามนำเสนอแล้วกันนะครับใช้คำว่านำเสนอแล้วกันนะครับว่า เวลา ถ้ามันพลาดนะครับบางทีเราอาจจะนึกสนุกนะครับถ้าเราพลาดนะครับไปมีนะครับแล้วก็แฟนจับได้ความไว้ใจมันจะหายนะครับครอบครัวมันจะมีแต่ความระแวงนะครับหรือถ้าเกิดโชคร้ายนะครับเราจับได้ว่าคนรักมีชู้นะครับก็ อย่านะครับอย่าไป ทำร้ายเขาหรือว่าไปทำอะไรให้เขาเสียชีวิตเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะหมดอนาคตเองนะครับเหมือนเคสนี้นะครับ เคสนี้นะครับสำคัญมากดังมากในช่วงหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงนะครับดังนั้นระวังนะครับ แนะนำอีกอย่างนะครับเมื่อมีคนรักนะครับก็คืออย่าไปจู้จี้มากนะครับก็ควรเคารพในไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับก็จะอยู่กันได้นะครับตำรวจเราฆ่ากันผู้หึงหวงก็เยอะเหมือนกันนะครับและ ที่สำคัญนะครับควรมีแผนสำรองไว้เสมอนะครับในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่โอเคกับระบบ นะครับเราไม่โอเคกับงานนะครับเราอยากจะออกนะครับถ้าเรามีทางถอยนะครับมีแผนสำรองเราจะไม่คิดถึงการฆ่าตัวตายนะครับอย่างวันหนึ่งคิดว่างานไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีความสุขก็ลาออกได้แล้วก็มีเงินใช้ไม่เดือดร้อนนะครับมันก็จะไม่เครียดนะครับ ต่อมาเรื่องศึกษากฎหมายนะครับกฎหมายนะครับมีเคสต่อไปนี้นะครับมีเคสต่อไปนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งด่านนะครับเราก็โดนถามคำถามหรือบางทีไปขอตรวจค้นนะครับแล้วเขาไม่ค้นเขาก็บอกเสนอข้อกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้นะครับไปขอตรวจฉี่เขาไม่ให้ตรวจนะครับหรือบางอย่างนะครับการใช้อาวุธนะครับ มีกรณีที่ผมชอบตั้งคำถามก็คือการใช้ปืนนะครับอย่างขนาดไหนที่เรา มั่นใจว่าเราใช้ปืนได้นะครับ ตรงนี้น้องๆก็ศึกษามาแล้วนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพื่อความมั่นใจกฎหมายจราจรต่างๆนะครับถ้าเราอยู่จราจรเราต้องได้ใช้นะครับ ดังนั้นข้อที่4ก็คือศึกษาทบทวนกฎหมายนะครับ ข้อที่5นะครับฝึกและทบทวนยุทธวิธีนะครับปกตินะครับตำรวจเราเนี่ยจะ มีโครงการฝึกอบรมเกี่ยวกับยุทธวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนฝึกยุทธวิธีการเข้าอาคารค้นรถต่างๆเนี่ยมีเรื่อยๆนะครับ ที่แนะนำนะครับพี่ๆเขาแนะนำมาก็คือเช็คอุปกรณ์ก่อนปฏิบัติงานนะครับบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้เช็คอุปกรณ์เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเสียหายหรือเปล่านะครับลูกกระสุนปืนมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันขนาดมัน เปลี่ยนแปลงไหมหรืออุปกรณ์เรามีอะไรติดขัดหรือเปล่านะครับเวลาปฏิบัติการจริงถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้มันจะซวยนะครับ ยุทธวิธีนะครับการค้นการจับการเอาอาคารนะครับมีคลิปหนึ่งที่ดังมากในขณะนั้นนะครับที่ว่า การเข้าค้นรถนะครับ หรือเข้าจะจับกุมในรถนะครับ เราทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคลิปครูเลยนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ
ก็เสียชีวิตไป 2 นายค่ะ และก็เกิดขึ้นในระหว่างที่10ตำรวจเอกสมฤกษ์อุทัยฤกษ์ตำรวจสืบสวนจังหวัดราชบุรี ลงจากรถแล้วก็เปิดประตูรถของคนร้ายที่ด้านคนขับเพื่อจะขอตรวจค้นนะคะ แต่ว่าคนร้ายนั้นใช้ปืนยิงเข้าที่หน้าอก10ตำรวจเอกสมฤกษ์เสียชีวิตทันทีค่ะ จากนั้นคนร้ายยังยิงดาบตำรวจธานีบัวผันที่กำลังจะไปช่วย10ตำรวจเอกสมฤกษ์เสียชีวิตไปอีกหนึ่งนาย จากนั้นก็ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไปอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่เป็น
เพราะฉะนั้นเหตุนะครับเมื่อโดนถ่ายไลฟ์นะครับ จะทำยังไงนะครับ พบคนสติไม่ดีนะครับ มีอาวุธนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับ แนะนำนะครับ สมุดจดเล่มเล็กๆนะครับ ไว้จดยุทธวิธีหรือบทเรียนต่างๆนะครับ เวลาเราปฏิบัติงานนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ได้มาแบ่งปันน้องๆเป็นวิทยาทานนะครับ หลักสูตรอบรมนะครับ มีทั้งปีนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ข้อควรระวังนะครับ กฎหมายคือเกราะป้องกันของเรานะครับ คำนี้จำไว้ให้แน่นนะครับ กฎหมายคือเกราะป้องกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราทำอะไรพลาดแล้วโดนฟ้องนะครับ 157 เนี่ยกับของตำรวจเราของคู่กันมากนะครับ เวลาเราโดนฟ้องเนี่ย กฎหมายเนี่ยคือเกราะป้องกันของเรา ถ้าเราทำถูกต้องตามกฎหมายไม่มีใครเอาเราออกจากราชการได้นะครับ แต่ถ้าเราทำเกินกว่ากฎหมายนะครับ โอกาสที่จะโดนฟ้องเยอะมากนะครับ เราเลือกที่จะทำงานได้แต่เลือกนายไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะพยายามย้ำนะครับ บางครั้งเราก็เจอผู้บังคับบัญชาหลายรูปแบบนะครับ ดังนั้น เราก็ต้อง ทำอารมณ์นะครับ เรียกว่าทำอารมณ์ให้โอเคนะครับ ทำอารมณ์ให้โอเค ปรับตัวให้ได้นะครับ บางทีนายดีก็ดีไม่ดีก็หนักใจอยู่นะครับ แล้วก็มีคำหนึ่งที่มันจะมาพ่วงกันนะครับ ก็คือกัดกับนายกัดกับหมาดีกว่านะครับ ดังนั้นอย่าพยายามไปทะเลาะกับผู้บังคับบัญชานะครับ พิจารณาให้รอบคอบก่อนโพสต์ก่อนแชร์นะครับ บางทีมีพลาด หลายคนนะครับ แชร์เอกสารทางราชการนะครับ ที่เป็นความลับนะครับ แล้วก็มันมีโทษนะครับ หรือบางอย่างเนี่ย เวลาเราภาพเฟซเราเนี่ย ภาพโปรไฟล์มันเป็นรูปตำรวจนะครับ เวลาเราจะโพสต์จะแชร์อะไรเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ บางที ก็ไม่ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ ว่าใครจะยังไงนะครับ แต่บางทีถ้ามันไปกระทบใครเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีปัญหากับเรานะครับ หรือภาพลักษณ์กับองค์กรนะครับ รุ่นพี่มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ จงตั้งสติ จงตั้งสติหมายความว่าเลือกเอานะครับ รุ่นพี่เนี่ยเขามีทั้งวิชามืดวิชาขาวนะครับ วิชาดำวิชาขาววิชาเทานะครับ เขาบอกหมดแหละว่ามันมีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าจะหาผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์ที่มันผิดกฎหมายมันอย่างนี้อย่างนี้ คือเขารู้หมดนะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งสตินะครับ ตั้งสตินะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ แต่พยายาม รักษาอุดมการณ์เราไว้นะครับ อย่าประมาทนะครับ เราตายคนใหม่เข้ามาแทนนะครับ ครูฝึกมี คำหนึ่งที่จะชอบพูดนะครับว่า คนร้ายนะครับ ถ้ามันหนีไปนะครับ วันหลังยังตามให้จับนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราตายก็คือจบเลยนะครับ จบเลยนะครับ ดังนั้น เรา ต้องนะครับรักษาชีวิตนะครับ กลับบ้านไปหาครอบครัวให้ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ มันมีคำพูดนะที่บอกว่า บางครั้งนะครับ ถ้ากรณีไปยิงผู้ต้องหานะครับเสียชีวิตเนี่ยยังพอสู้ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีไปยุ่งกับยาเสพติดเนี่ยไม่มีใครอยากจะช่วยเรานะครับ เพราะว่า มันเป็นคดีที่มันรุนแรงนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจดังนั้นต้องระวัง สำหรับคลิปนี้ก็ จบซีซั่นนะครับ จบซีซั่นเพียงเท่านี้นะครับ สนใจหรือติดปัญหาประการไหน สงสัยอยากถามอะไรก็ติดต่อได้นะครับ ทั้งที่คอมเมนต์แล้วก็ ที่ข้อความนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ